ไอ้ไอ้สิบผมจะสิบพิเศษมันเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันเล่นอะไรพิเศษอีกอันหนึ่งอ่ะแน่
อันนี้แหละ อันนี้แหละ
ไม่ถ้าเป็นต้องห้าสิบเนี่ยแล้วอีกอีกสิบเนี่ยมัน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 ต้องเล่น
อะไรนี่บวกสิบอะไรของมัน
อ๋อบวกสิบเครดิต
เหรอ
ไอ้สิบเพราะมันถ้าสองอันมันแค่ห้าสิบไง
เหรอ
พอกดนี่ปุ๊บมันก็เป็นหกสิบไอ้หกสิบมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ นี่ไง
นี่
อ๋อมันเล่นไอ้นี้แกไมเนอร์ เลขสิบเกม
อืม
เราไม่ได้เหรียญสักทีนะอันนั้นเราได้มันเป็น มันเป็นทองที่อะไร
ใช่
ไม่เต็ม หกสิบได้เงินคืนเอง
เอ๊บเอ๊บอ่ะ อืม
โอ้ ดูละเล่นแค่นี้พอ
นี่สามสิบ
อ้าว กดผิด
เดือนละห้าสิบ
กดผิดเอาละครับอันสุดท้ายแล้ว ก็อยากจะเล่นตู้นั้นอยู่
โอ้มันเคยให้แล้วพอแล้ว
ไม่เอาตู้ที่สองไม่ได้ให้นะ
โอ้ตู้นี้เหรอ
ได้
แบบเดียวกันกับอันนี้
ยังไง
ใช่
เนาะ
อืม
ไปนู้นแล้วกัน แต่พอแล้วนะอันนี้พอแล้วแล้วไปเล่น
ตู้นี้ก็ไม่จ่ายโอเค
เราไปเล่นในเสือมังกรต่อ